Morning เช้าวันอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ แม่กับฟีนิกซ์จะไปต่างจังหวัดกับคุณพ่อนะคะ ก็เลยเราทำ vlog กันดีกว่าเนาะแบบออกไปนอกสถานที่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันวันอังคารถึงวันศุกร์นะคะ แม่ก็เลยจะมาเตรียมอาหารนะคะ ที่จะเอาไปทานที่โรงแรมเนาะไป 4 วันเนาะก็เตรียมประมาณ 4 3 12 12 มื้อเนาะส่วนเด็กกับคุณพ่อเดี๋ยวไปดูหน้างานเอานะคะ อาจจะเป็นเซเว่นหรือร้านแถวนั้นนะว่าสองคนนี้เขาทานอะไรก็ได้ไง ส่วนแม่นี่ต้องเป็นอาหารสุขภาพนะคะ ขาดไม่ได้ทาผิว กระเป๋านี้ก็จะเป็นแพมเพิร์สของเขา ที่นึ่งขวดนมแบบในไมโครเวฟนี้เป็นแผ่นเปลี่ยนแพมเพิร์สน้ำผลไม้เขาขนมเด็กนะคะ ที่แบบ เป็นแบบอบนะคะ เขาไม่ได้ทอดปลอดภัยมีสเปรย์แอลกอฮอล์ครีมทาผิวแซมบ้าแล้วก็ของเล่น พัดลมด้วย งานของเขานี่จะ แล้วก็มีชุด อุปกรณ์ เรากำลังขนของขึ้นรถไว้ตอนกลางคืนนะคะ ย้ายบ้านนะ เราออกเดินทางกันแล้วนะคะ ไปฉะเชิงเทรา เด็กน้อยคอพับแล้ว ความของเยอะนี้นะคะ <laughs> คุณลุงมาช่วยเข็น <laughs> เราถึงที่ห้องกันแล้วนะคะ นี่ก็เด็กก็คืองงเพิ่งตื่นนะคะ มีอะไรบ้างลูกมีนกไหม เย็นนี้แม่มี train ออนไลน์กับเทรนเนอร์นะคะ ก็เลยแบกอุปกรณ์มา train ที่ห้องพักซะเลย ยินนะ <laughs> ยิงมายิงใกล้ๆอ้า ยิงแม่เหรอ ไอ้ยิงว่าดีกว่า ไม่ลูก ไม่ ลงไปเคาะประตูสิ ไปเคาะประตูห้องน้ำเออเคาะแบบนั้นแหละ ไปเรี พ่อไป ไปเลย นะ ใครชื่อฟินิกยกมือ คนนี้เหรอ แล้วคนไหนแม่ คนนี้เหรอ พ่ออยู่ไหนพ่อ พ่อประชุมนะ โอเค อันนี้กินข้าวหมดยังอ้าปาก โอ้โห เก่งจังเลยลูก ครับ อ่ะ อ้าปากหนึ่งคำนะ อ่ะ ใครจะเอาน้ำแข็งมั่ง หนูใช่ไหม อ่ะ ถ้าหนูจะเอาน้ำแข็งหนูต้องหนึ่งคำ ต้องกินมัมก่อนใช่ไหม กินมัมนี้หนึ่งคำ แล้วแม่จะให้น้ำแข็ง อ่ะ ลูก โห รู้เรื่อง เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองด้วยงั้นน่ะ เอาไฮไฟแม่ด้วย ไฮไฟแม่ทำไงนะ จู เอาข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้ จู โอ้ ไม่เอาใช่ไหม แม่วางตรงนี้นะ นินิก นินิกกินอะไรนะลูก โอ้ my god <laughs> อร่อยไหมอะไหนยิงฟัน ไหนขอยิ้มหน่อย
เพราะว่า 23.5 ให้มา 2016 เนาะ
เฮลิคอปเตอร์ ดูก่อนแม่ก่อน
โอเค
จุ๊บจุ๊บแม่ก่อน แม่ก่อน ลูกจะนอนนะคะ พ่อกับแม่ก็เลยจะไปฟิตเนส แต่ว่าเรามีเครื่องมอนิเตอร์ลูกอยู่นะ ดูถ้าเขา ร้องก็จะมีเสียงออกฝั่งที่เครื่องมอนิเตอร์นะคะ จะรอดหรือจะร่วงนะคะ ใส่หน้ากากวิ่ง เออตาเอ เฮ้ย bye bye พ่อก่อนลูก พ่อไปทำงานครับลูก เราไปเดินเล่นกัน เดี๋ยวตอนเที่ยงพ่อก็กลับมาแล้ว เนาะ bye bye พ่อก่อนนะ นะพ่อไปทำงานก่อนนะลูกนะ ส่งพ่อเร็ว อ่ะ bye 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 ว้าวตรงนี้มีน้ำพุด้วยครับลูก ไหนไปดูใกล้ๆไหม ดูไหม ไปเดินต่อไหม ไป กดก่อน ครับ เก่งมากลูก นะ เก่งมาก เคี้ยวเลยครับ ใช่ เก่งจังเลย เอาเขาจะปีนละ คนเก่งเขาจะปีนละ โอ้โห โอ้โห ดูวิวเหรอลูก เพิ่ง train ออนไลน์กับเทรนเนอร์เสร็จนะคะ เย็นนี้มีเล่นก้นกับท้องนะ เมื่อยมาก ดูผมดูเหงื่อ Morning ครับ ไปไหน เดินเลยไปไหน ดูหัวดิ ลูก ลูก ทำไมหัวหนู อย่างนั้นนะลูก Morning ค่ะ วันนี้แม่ตื่นแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็6โมงนะคะ แต่ที่นี่สว่างเร็วมากเลย เพราะว่าวันนี้แม่มี train ออนไลน์ออกกำลังกายตอน9โมงนะคะ ก็เลยต้องตื่นมารีบทำอะไรหลายอย่างเลย ทั้งกดนมชงนม พาลูกกินข้าวนะคะ ข้างบนด้วย โอ้คนเก่งเขาแปรงฟันนะ พ่อครับนิกแปรงฟันเสร็จแล้วครับ เอาแม่เช็ดให้ อ้าปากก่อนเช็ดเฉยๆลูก เก่งตบมือให้ตัวเองก่อน <laughs> ตบมือให้ตัวเองด้วย เก่งจังเลย แขน ครับ สิงโตร้องไง โอ้ สิงโตตดลอยงั้นนะ ขอบคุณครับแม่ก่อน ครับ กอดแม่ทำไง กอดแม่ทำไงกอด กอดหน่อยลูก ออกกำลังกายเสร็จก็มากล่อมเด็กนะคะ นอนหลับคาพุงแม่ ดูเขานอน ลูกชิ้นอกไก่นะคะ ห่อฟรีซมาจากบ้าน ขออนุญาตใช้มือนะ เพราะว่าทานเอง ที่ต้องมืดอย่างนี้เพราะว่าลูกนอนอยู่นะ เลยมืดนิดนึง ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผักนั่นเอง เดี๋ยวกินวิตามินก่อนนะคะ ถึงเราจะกินอาหารดีออกกำลังกายนะคะ แต่วิตามินบางตัวเราก็อย่างวิตามินซีเงี้ยค่ะ ถ้าอยากได้วิตามินซีต้องกินผลไม้ในปริมาณที่เยอะมากๆ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องกินขนาดนั้นไง ก็กินเป็น วิตามินซีทดแทนอย่างนี้เอานะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกชิ้นอกไก่นะคะ เนี่ย ยกตูดให้แม่หน่อยเร็ว 1 2 3 ยกตูดลูก <laughs> เก่งมาก ชูซ้ำ <laughs> ก็คือพร้อมกินแล้ว ว้าว มื้อเที่ยงของแม่นะคะ เป็นจีบอกไก่กับเกี๊ยวอกไก่นะคะ คือแบรนด์นี้แฟตต่ำคาร์บต่ำนะคะ ลูกก็กินได้ด้วย ไหนชูส้อมก่อน ไหนชูส้อมก่อนลูก โอ้โห ชูส้อม ชูส้อม <laughs> กินข้าวก่อนนะคะ รองเท้าอยู่ไหน ใส่เท้าลูก เฮ้ <laughs> จึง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  เด็กดีใจจะได้ตบมือให้ตัวเอง ต้องใส่หน้ากากนะลูกถ้าจะออกไปข้างนอกโอเค เก่งจังตบมือ เย้ไปพ่อรออยู่ข้างล่างแล้วไปเที่ยวกัน กดลิฟต์ยังไงเป็นไหม พ่อเลิกงานแล้วพ่อมารับฟินิกซ์มานั่งรถเล่นนะคะแล้วเราก็มาเจอตลาดนัดใช่ไหมลูก ก็เลยได้ลำไยไหนโชว์ดิ นี่นะผมชอบกินมากอันนี้นะคือลำไยนะครับขอบคุณครับแม่ยัง ครับอ่ะหยิบได้ ได้ครับ ใส่ทั้งชิ้น ใจเย็นๆนะใส่ทีละอันลูก ไม่เอาไม่เอาโอเค จ้ะ ไม่ใช่แม่ไม่ได้ขอไงลูก นี่กินเลย ใส่ทั้งชิ้น อร่อยหรือเปล่า แบ่งแม่ไหม ไม่แบ่งด้วย <laughs> บอกแม่ดีๆก่อน บอกแม่ดีๆก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้
กินข้าวกัน
มื้อเย็นเย็นนี้นะคะแม่เลือกเป็นปลาเผานะคะกินเลยพ่อแต่ว่าไม่ได้ซื้อข้าวมาเพราะว่าเราจะกินนี่ ไข่นกกระทากับขนมปิ้งอะไรสักอย่างก็เป็นคาร์บเนาะ ก็อาจจะได้น้ำตาลปนมานิดนึงไม่เป็นไร ข้าวเหนียวกับปลา
อ่ะ ไปกินข้าวเหนียวก่อนนะ ไม่มีส้อมเหรอ
มีครับรอก่อนเขาจะกินปลาพ่อแกะให้เขาหน่อย
มาสั่งรอส้อมไหม
ทำไมไม่ใช้มือล่ะ
โอ้ยใครใช้มือกัน อย่าทิ้งนะ
อร่อยสุด ดีค่ะ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะ ขอมาพูดเรื่อง routine หน่อยนะคะ ปกติตอนที่แม่อยู่บ้านอะ routine จะค่อนข้างเป๊ะเนาะ หลังจากที่จัดการลูกแล้วก็จะลงมา cardio อาทิตย์ละ300 นาทีนะคะ แล้วก็ weight ก็จะ weight 3 วันต่อสัปดาห์ weight เนี่ยจะเป็น video call กับเทรนเนอร์นะคะ ส่วนอาหารเนี่ยจะค่อนข้างเป๊ะ ทานผักเยอะดื่มน้ำเยอะ พอเราต้องมาต่างจังหวัดเนี่ยแน่นอนว่า routine มันเปลี่ยนไปเนาะ routine ที่อยู่โรงแรมก็จะประมาณสามีไปทำงานนะคะ ส่วนแม่ต้อง standby ดูลูกนะคะ แล้วก็ยังต้องมีงานออนไลน์ที่เรา ต้องทำอยู่เนาะ ก็จะทำให้เราอะ cardio ยาก รอสามีเลิกงานเราถึงจะได้มา cardio ตอนเย็นนะคะ ส่วน weight เนี่ยก็สามารถซ้อม weight ได้ 3 วันต่อสัปดาห์เหมือนเดิม เพราะว่าเราสามารถคุยกับเทรนเนอร์ได้ว่าจะซ้อมวันไหนบ้างนะคะ weight เนี่ยจบไปแล้ว ส่วน cardio เนี่ยรวมวันนี้ก็ได้ประมาณ 150 นาทีนะคะ ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมารอดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะปลีกเวลามา cardio ได้ไหมนะคะ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยแม่จะพยายามเลือกทานนะคะ ก็คือทานให้ดี 2 มื้อต่อวัน แล้วก็เหลือโควต้าไว้ทานของที่ชอบ เช่น น้ำหวานบ้างนิดๆหน่อยๆ ขนมบ้าง แต่ไม่ถึงกับยัดจนจุกนะคะ ทานแค่พอแบบ enjoy กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ แม่ก็อยากจะมาแชร์ trick การเลือกกิน แล้วก็การแบ่งเวลาออกกำลังกาย แบ่งเวลาทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้คนที่เริ่มหันมาดูแลสุขภาพนะคะ ใครที่ตั้งแผนอะไรไว้ก็ขอให้ทำได้ตามที่ตั้งใจนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ เราอาจจะติดงานหรือมีเหตุผลอะไรที่ทำให้มันสำเร็จได้ไม่ 100% ก็แค่ไม่ท้อค่ะ ทำต่อไปแล้วสักวันสุขภาพเราก็จะดีขึ้น หุ่นก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ นี่ครับ ชิวๆชอบ เกี๊ยวเหลือจากเมื่อวานด้วย กินง่ายๆ
พอกลับมากินข้าวเที่ยงนะคะ เด็กก็คือไปนั่งเฝ้า
กินข้าวเที่ยงกันค่ะ ผัดเห็ดใส่ไข่กับพริกหยวกย่างนะคะ
เมา
นี่ปอกลำไยไว้ให้พ่อกับฟินิกซ์กินนะคะ
Thank you and good evening to you all. You will have seen this morning some mist and fog patches around first thing. As we made our way through the day, these eventually lifted cleared.
ฟินิกซ์จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
The cloud thinned and broke to allow for some brighter weather into the early evening. Some sunny spells at times. Tomorrow we'll see this continue with temperatures at about 10 degrees Celsius at the absolute best.
เราจะกลับกันแล้วนะคะ